ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นทรงกล่องนะคะ ใบใหญ่นะเป็นรุ่น2ซิปนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะเป็นผ้าแคนวาสนะคะลายซีสีกาแฟ ด้านหลังเขาก็จะเป็นผ้าแคนวาสลายซีสีกาแฟเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวกระเป๋าทั้งหมดนะคะ เขาจะขลิบด้วยหนังสีแดงนะคะ รอบกระเป๋าเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวสายกระเป๋าของเขาก็จะเป็นสีแดงนะเดี๋ยวนุ่นเอาให้ดู เอาสายให้ดูไม่ได้ นี่นะคะ สายกระเป๋าเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้นะ ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวจะต้องมีลูกค้าถามนะว่าใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหมนี่นะคะ กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ได้นะคะ เพราะว่าเขาใบใหญ่มาก เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะ นี่นะคะ ใส่เข้าใส่ออกหยิบสบายมากพื้นที่เหลือนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้อีกหลายอย่างเลย เพราะว่าเขาเป็น2ช่องแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสะพายก็ประมาณนี้สายเขาก็จะเป็นสายสีแดงแบบนี้นะคะ นี่นะ อ๋อเดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ขนาดของใบนี้ นี่นะคะ จากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประมาณ9นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ความสูงของเขาประมาณ6นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ ความกว้างของเขาตรงนี้นะคะ ประมาณ3นิ้วนะคะ ประมาณ3นิ้วนะ ก็ อ๋อลืมรีวิวข้างในใบนี้ ข้างในใบนี้นะคะ ช่องด้านหน้าเขาก็จะเป็นช่องสีแดงโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีอะไร ส่วนช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ1ช่องแบบนี้แล้วก็มีช่องน้อยๆให้ตรงนี้1ช่องนะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็มีช่องให้อีก1ช่องนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ จะได้หยิบสบายๆสะดวก ไม่ต้องเปิดซิปนะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะสะพายเราก็ประมาณนี้นะคะ สีเขาก็จะเป็นสีแดงเก๋ๆนะ นี่นะคะ